สวัสดีค่ะ พวกเราวงสุขสำราญแบนด์วันนี้นะคะ เรามีงานลอยกระทงนะคะ หลังจากที่ไม่ได้จัดมาประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะ เพราะว่าโควิดบ้างแล้วก็น้ำท่วมบ้างนะคะค่ะ ก็วันนี้ เป็นปีที่ดีนะคะ ปี 2566 เป็นการกลับมาจัดงานลอยกระทงอีกครั้งหนึ่งในรอบหลายปีนะคะค่ะ ก็ตอนนี้เราเปลี่ยนชุดกันแล้ว
ใช่ค่ะ
ตอนนี้กำลังจะเก็บเครื่องไปบนรถนะคะเตรียมตัวที่จะไปสถานที่เราไปดูกันเลย นะคะกำลังขนของส่วนหนึ่งไปอยู่ เป็นไงฝ้าย ออกงานเวทีใหญ่แบบนี้แม่ไปไหม
ไปค่ะ
ลอยกระทงกับแม่หรือลอยกระทงกับใครนี่
ลอยกระทงกับแม่ค่ะ
เนาะ
เป็นไงยูฟ่า
ตื่นเต้นมากเลยครับ
มาซ้อมกับวงสตริงเป็นไงบ้าง เป็นน้องม.1คนเดียวด้วย
ตอนแรกกลัวๆครับ ก็ดีขึ้นมานิดนึงครับ
เป็นไงพี่เตี้ย เอ้ย
ค่ะ
โอ้ พี่เตย
โอ้ ไปลอยกระทงค่ะ
อะไรอ่ะ
ลอยกระทงคนเดียวค่ะ
ไปลอยกระทงกับใคร
คนเดียวพ่อแม่ไปดูหรือเปล่าคะ น่าจะมาอยู่มั้ง
รู้สึกยังไงกับออกงานลอยกระทงครั้งนี้
รู้สึกตื่นเต้นค่ะได้ออกงาน เขินมากเลย
บ้าง จะมาถามครูต้นกันนะคะว่าเตรียมตัวออกงานลอยกระทงเป็นยังไงบ้าง
ก็เตรียมเพลงหลายสไตล์ครับ มีลูกทุ่ง มีหมอลำ มีทุกอย่างครับสำหรับลอยกระทงวันนี้ แต่ที่สุขสำราญแบนด์ร็อกมาตลอดวันนี้ไม่ร็อกแล้วนะครับ เป็นหมอลำอย่างเต็มตัวครับ เจอกันตอนเย็นครับ
นี่เรากำลังเก็บของนะคะ เตรียมที่จะไปงานแล้ว ตอนนี้กำลังเอาเครื่องเป่า นี่ แล้วก็อีกอย่างนะสุดพิเศษวันนี้เรามีพี่ๆนักศึกษาที่เขามาสอนเราไปด้วยให้กำลังใจสละจากมาอุบลไปกุดปลาขาวเพื่อเราเลยนะคะใช่ไหม ใช่ค่ะ เนี่ยนะคะครู เป็นทรงช่างนี่
นี่เรากำลังรออะไรคะครูต้น
เรากำลังรอครูจูเนียร์ กับครูปังปอนนะครับ เขากำลังออกมาออกจากมอบลกำลังรอเขาอยู่ครับ
ทุกคนรอครูอยู่นะคะครู มาแล้วค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังขึ้นรถกันแล้วนะคะทุกคน
แฟนมึงไม่ไป อ้าว เอามันไปนั่งหน้าสุดอ่ะ นั่งหน้าสุดแล้วครูต้นไม่ได้ไปด้วย
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงกุดปลาขาวแล้วดู
ครับ ในวันนี้นะครับตรงกับวันจันทร์ที่
นี่ก็คือเวทีนะคะ แล้วก็มีของกินตรงนู้นด้วยอยู่ตั้งแต่ตรงนี้ยาวไปถึงโน่นเลยหน้าป่าซอยที่ขี่มานะคะ
27 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2566 ครับ ภาพของเราก็ไม่อนุญาตนะครับ ให้จุดพลุจุดตะไลโคมลอย โคมไฟหรือว่าโคมควันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการงดกิจกรรม
คนมาสาย
ที่อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายและความอันตรายต่อ
มา ที่จริงผมมาเร็วครับ แต่ว่าผมไปดูสถานที่แล้วก็เคลียร์รถ
ชีวิตและก็ทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องใน
ให้รถออกง่ายๆผม
ตื่นครับตื่นครับ
ชุมชนของเรานะครับ ก็ขอความร่วมมือนะครับ
ตื่น ไม่นอนเพิ่งตื่นครับ
ตอนนี้
ตอนนี้เราเจอคนแก่สุขสำราญแบนด์นะคะ
ใช่คนเก่าแก่
เป็นไงบ้าง
คิดถึงวงมากเลยค่ะ ตอนนี้ คิดถึงจริงๆคิดถึง
มากับใคร
มากับพี่ เราจะมาดูวงเล่น
วงอะไร
วงสุขสำราญแบนด์นะคะอย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe เยอะๆพี่อย่าลืมคิดถึงมือทำเป็ดคนเก่าด้วย
พี่ข้าว
กู
นี่ไง นี่อยู่นี่ไง ลำวงมาลอยกระทง
อยู่นี่เหรอ
นี่มาอยู่เต็นท์นี่มาอยู่เต็นท์นี้
เอาพวกวางข้างบนโต๊ะเลย ได้ว่ายน้ำนะคะเอาก็จะมีปลาด้วย
มีไหมอ่ะ
ใช่มันมีอาหารปลาอยู่
อืม
เชี่ยวัยรุ่นเบียวเวท
ทำไรทำไร นี่ เอาอีกนะเอาอีก นี่
ผู้เคยเกือบตกลงมาให้ตัวเอง
อุ้ยปลาหลุด
โอเคปะ ฮะ ไปนะ ไม่ต้องเช้าอย่าไปซีเรียสถอดออกเลยจบ
นี่ก็ sound check เสร็จแล้วนะคะ
สาหกิจ
แล้วก็
พ่อค้าประชาชนตลอดจนพี่น้องชุมชนทั้ง 28 ชุมชน
พักอีก 15 นาทีเราก็จะมา เล่นกัน
ในเขตเทศบาลเมืองวารินกระทงนะครับที่เข้าร่วมการประกวดกระทงในประเภทประชาชนทั่วไปครับ
ยังไม่กินเลย
กระทงชุมชนนะครับ
ทำรายการเนี่ย
โอ้จะทำบาปให้น้ำบวชบอกครับไปถึงไหน
ของเรานะครับทุกชุมชนก็เข้าร่วมในกิจกรรมแล้วก็
ผมก็ถึงสูงแข็ง
ทุกเป็นอย่างสูงรวมถึงในประเภทกระทงประชาชนทั่วไปนะครับทั้ง16ชุมชนในวันนี้
ทำได้ไหม
นี่นะคะเราได้ใส่ผ้า
เสริมความสมัครสมานสามัคคี
เอาไว้เต้นแบบนี้
พี่น้องนะครับในชุมชนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและ
ดูลายโคตรสวยเลย
กระตุ้นเศรษฐกิจ
ไหนลูกต่ำไม่รู้จักสลัน
ในเขตเทศบาลเมือง
บอกอย่างหัวแล้วบอกจริงจริงจริงอะไรที่ครูเคยด่าครูขอโทษเล่นให้มันสนุกยิ้มแย้มแจ่มใสเต็มที่เข้าใจนะครับเข้าใจนะเต็มที่นะครับพี่น้ำเป็นกระสุนนะสุดสำราญสุดสำราญสุดสำราญ
เริ่มละเริ่มออกฤทธิ์ละ เอาละค่ะ
เป็นยังไงครับเล่นไปแล้วหนึ่งรอบครับ
สนุกดีค่ะ
ผิดไหม
ผิดค่ะ
นั่นผิดเยอะเลย <laughs> ผิดเยอะมากด้วย
สวัสดีครับรอครับ
มาทำไมครับวันนี้
มาดูวงสุขสำราญแบนด์เล่นดนตรีครับ
ดูหรือยัง
ดูแล้วครับ
ดูแล้วกลับบ้านได้ไป มาทำไมครับ
มาดูค่ะ
ดูใครดูใคร
ดูเพื่อนเพื่อน
เพื่อนคนไหนเพื่อนยังไม่ได้ขึ้นเลยเธออยู่ม.1 นี่
เอาก็ดูเพื่อนอยู่บ้าน
อยู่ไฟไม่ได้ขึ้นเลยใช่ไหม มาดูใคร
ไม่หนูก็จะมาดูตอนหลังๆไง
ว่า มาดู เกี่ยวกับนักร้องไหมเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
รู้ไหมว่าครูมาโรงเรียนอ่ะครูน่ะมาไม่ใช่ครูน่ะมางานตั้งแต่บ่าย 3:30เพื่อที่จะมา
ครับไม่จริงครับ
<laughs> เพื่อที่ครูจะมา
เขารอมันคนเดียวครับลูกน้องมัน4 โมงเย็นมันบอกว่าไปก่อนเลยมาไม่ทันครับกับคุณครูปังปอนให้วงปอนเท่าไหร่ครับ ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับ FC แฟนคลับสุขสำราญแบนด์นะครับเป็นตัวแทนลอยกระทงก็ขอให้ทิ้งความทุกข์ให้ลอยไปกับสายน้ำก็
ใครไม่มีก็โยนทิ้งลงไป
เหลือแต่ความสุขนะครับความทุกข์ความ โศกความเศร้าทุกอย่างนะครับให้ลอยไปกับสายน้ำขอให้มีความสุขทุกคนนะครับก็
คน10 คนกระทงใบเดียว
เราลงทุนไปเดียวครับเราไม่มีตังค์ครับเราไม่มีตังค์เรา โอเคครับปามาครับ
ป๊อป
ไอ้มิวสิก
ไปนะคะ
มีหนูไม่คนไปเด้อ แล้วหัวทุบลงไปหันแล้วกูซอย
ครับผมเอามาครับมา
เสียงไม่ดีหายไปเสียงดีลอยกลับคืนมา
มีมาด้วย ก็
เอาโทรศัพท์ลอยลงไปเลยไหมครับ
ไม่ต้องครับยังบอลไม่หมดเลยครับ
อ๋อ
ก็ขนาดจุดเทียนยังไม่ติดนะครับ ก็สาธุสาธุพร้อมกันครับอธิษฐานนะครับ
ขอให้สิ่งดีๆลอยไปสิ่งไม่ดีลอยกลับมาอย่าว่าพ่อลงอย่าว่าพ่อลงน้ำบนนี่
อะไรที่ไม่ดี อะไรที่ไม่ดีขอให้ลอยไปกับน้ำสรุปเด็กวงโยครึ่งหนึ่งไปแล้ว ไอ้มิวสิกนำขบวนไปก่อนแล้ว
ที่สำคัญที่สุดคือไอ้คนที่พูดเมื่อกี้แหละครับ ใครจับครูจูเนียร์ลงน้ำได้อยากกิน
รักกูหน่อยดิ
โอเคครับสาธุครับมา
ใครมีความในใจอะไรจะบอกใครก็ทำเลยนะ
โอเคครับสาธุสาธุป้าสายตัว
ใครมีความในใจอะไรก็บอกนะ
ไม่ได้ นี่เราก็กำลังจะขึ้นรอบสุดท้ายกันนะคะทุกคน ผมหน้ามา
มาเถอะหน้าลงหัวเป็นเสียงเก่าเชียงดงดาวดาวได้ก็เป็นให้พี่อยู่บ้านคุณเบาๆดิเป็นกันที่เมื่อไร จะได้ไหมเราจะมาเขาเบาจะหมดตา หากต้องว่าต้องว่าตัวยังขอใจเกิดมาเป็นชายถ้าว่ากันเองยังรักเสียดายสองใจได้ ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามา ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาที โอ้โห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 ขอเสียงปรบมือให้มือกีตาร์เราหน่อยค่ะ จีบได้ไหมเนี่ย ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับขยับ
ตอนนี้เราก็เล่นเสร็จแล้วนะคะกำลังเก็บของกันอยู่
ตอนนี้เราถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะคะ สนุกมากๆเลย เป็นงานที่สนุกมากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ช่องสุขสำราญแบนด์ทั้ง TikTok Facebook Instagram แล้วก็ YouTube นะคะ วันนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย